ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แดดก็เบาๆเนาะ ถ้าเป็นปกติแดดคงเยอะไปแล้วแหละ อ่ะ เบาเพลงนิดนึงก่อน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสามย่านนะคะ ดีไหม คือสองคืนก่อนอะดูรีวิวสามย่านว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ก็มีหลายคนที่แบบไปเช็คอิน
ซ้ายเพื่ออยู่บนถนนพระรามที่สี่
ไปเช็คอินร้านแบบเกาเหลาเลือดหมูอะไรแบบเนี้ย เออแบบอยากกินน่ะ อยากกินมากนะคะ โอ๊ยตายละ เอออยากกินหนักมาก เราก็เลยไม่รู้จะทำเยี่ยงไรนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำเยี่ยงไร เราขอออกเลยแล้วกัน
ซ้ายเพื่ออยู่บนถนนพระรามที่สี่แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิทยุ
ขับรถผิดเลนมัวแต่รีวิว ก็เดี๋ยวเราจะไปทานเกาเหลาเลือดหมูนายยิงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเลือดนุ่มมาก แล้วเราเป็นคนชอบทานเลือดไง แกงเขียวหวานอะไรแบบนี้เราก็ชอบใส่เลือดเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะคะ เราก็ยังไม่เคยทานเหมือนกัน เป็นร้านเก่าแก่ของสามย่านนะคะ เขาบอกว่าเครื่องในดี น้ำซุปเชงเชงดี แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคือเลือดหมูเขานุ่ม
แปดร้อยเมตร
เราจะต้องตามไป เดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะคะ ติดตาม bowy ชะนีชวนชิม ดูเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ยอดวิวยังไม่ถึงสิบคนเลยค่ะ คือทำเอาสนุกอะไม่ได้ทำเอายอดเลยเลย แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ เจอกันที่ร้านนายยิงนะ สวัสดีค่ะ หน้าใหญ่หน่อยเนาะ ไม่ได้เอาไมค์มา ก็ต้องแบบพูดเสียงดังนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านนายยิง ต้มเกาเหลาเลือดหมูที่สามย่านนะคะ นี่ตอนนี้อาหารมาแล้ว แล้วก็ร้านเขาก็มีที่กั้นอย่างนี้เห็นไหมคะ มีอันนี้กั้นเนาะ ก็โอเคนะคะ สั่งไปนี่เกาเหลากับข้าวนะคะเอาดูเป็นไง ชิ้นใหญ่มาก เครื่องในชิ้นใหญ่มาก นี่ ที่สำคัญหมูกรอบ กินหมูกรอบก่อนได้ไหม ขออนุญาตกินหมูกรอบก่อนได้ไหมอร่อย อร่อยน้ำซุปใสๆร้อน อร่อยอ่ะ มาคนเดียวไม่มีคนช่วยถือ ดูชามดิ ใหญ่มาก น้ำซุปอร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อยเลย แต่มันอาจจะรสชาติใสๆนะคะ ใครชอบแซ่บก็กินไป กินหมูสับไหมหมูสับ แต่มันร้อนอ่ะ เอา เอา เอาชิ้นเล็กๆก่อน เอาชิ้นเล็กๆก่อนนะ อร่อย กินผักมั่งกินผัก ผักมีประโยชน์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะจิงจูฉ่าย หรือเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย อย่างเงี้ย เลือดร้านนี้คือดีมาก เลือดร้านนี้คือมีชื่อในด้านเลือดมาก ทำเองนะคะ มันเด้งดึงเด้งดึงเห็นไหม เห็นไหม อู้ แต่ร้อนแน่ๆแม่เจ้า เอาซะหน่อย ซะหน่อยหนึ่งนะ คาดว่าน่าจะร้อนนะ อยากรู้ต้องลอง อืม ดี นุ่มละลายเลยอ่ะ อืม เลือดดีอ่ะ เป็นคนชอบกินเลือดอยู่แล้ว เลือดมันนุ่มอ่ะ อร่อย เครื่องในไหม เครื่องในนิดนึง ไส้ไส้ ไส้เขาให้มาเยอะนะคะ ดูดิ เยอะมาก ดูดิ ไส้เอย กระเพาะเอย ตับเอย อะไรเอย ดูดิ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ตับก็ชิ้นใหญ่มาก กินไส้เนาะ ไส้เนาะ ไหนอะ อันเนี้ยชิ้นเล็กสุดละ ชิ้นเล็กสุดละ ชิมไม่ดีเพดานหลุดนะคะ ร้อนนะคะ เอาข้าวหน่อย ซดน้ำอ่ะ ดี ขอตั้งหน้าตั้งตากินก่อนนะ แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นไง มันมีความเคลื่อนไหวเว้ย เพราะว่ามันโดนพัดลม อุ้ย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 จะหล่นไหม ขออนุญาตกินก่อนนะ ขออนุญาตกินก่อนนะ บ๊ายบาย จะบอกว่าไส้เขานุ่มละลายมาก น้ำซุปพอทานทานไปอ่ะ กลิ่นพริกไทยมัน กลิ่นพริกไทยมันชัดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ อืม ดี ตับมั่งตับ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  ข้างในดีไม่คาวเลย ตับก็ไม่ได้ลวกมาแบบแข็งสุก มีเดียมแรนิดๆ แต่ไม่ได้เป็นแบบเลือดนะ ยังมีความนุ่มอยู่ อร่อย ซดน้ำไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบ ร้อนแรง พริกไทย อืม อร่อย อืม อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่เป็นอ่ะ ไอเนี้ย มันไม่ใช่ตับอ่ะ ลิ้นเหรอ ลิ้น อืม นึกว่าจะเหนียว นุ่มมาก ละลายเลยอ่ะ อร่อย ไม่เหมือนกินเครื่องในเลย ผักหน่อย เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย เอาอะไรเอ่ยเอาอะไรอีก เจิ้งจี เจิ้งจีนี่พลาดไม่ได้นะ เจิ้งจีอร่อยเวอร์วัง เดี๋ยวก่อนชิมก่อน อืม อืม อร่อย เรื่องจีถ้าคนทำไม่ดีทำไม่เป็นอ่ะ เหม็นนะ มีกลิ่น อร่อย เราแอบมองเห็นคุณลุงเจ้าของร้าน หมูกรอบชื่อดังย่านจุฬานักศึกษารู้จักหมด เราแอบเห็นว่าแกก็มากินข้าวเช้าที่นี่เว้ย แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันเราจะไปอุดหนุนแกอะ ให้แอบดูกันนะ แกใส่เสื้อเทาอยู่ตรงนี้ นะ แกคงเบื่อข้าว ที่แกทำขายเนาะ จะมานั่งกินเกาเหลาเลือดหมู จะไปแซวแกก็ไม่ใช่เรื่อง เดี๋ยวค่อยไปทักแก ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย